สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยายการก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ น้องชายยายการอยู่ที่อุดร เข้าโรงพยาบาลจ้ะ ไม่สบายหนักเลย ตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ยายการก็ไม่ได้ไปหาน้องชายก็เลยรอฟังข่าว อยู่ที่นี่ ยายการก็ไม่มีกำลังใจจะขึ้นเวทีเด้อพี่น้องจ๋าไม่มีกำลังใจจะไปหาใคร เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อ ยายการก็รอดูอาการน้องชายยายการอยู่ ว่าจะเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้เขาก็ส่งตัวเข้าไปที่ อีกอำเภอหนึ่งแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องจ๋าที่ คอยถามคอยเป็นห่วง ช่วงนี้ยายการก็ ขอหยุดพักไลฟ์ไปก่อนจนกว่า น้องชายยายการจะหายดีก่อน ไม่งั้นยายการก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำหรอกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ที่คอยห่วงใยที่เป็นกำลังใจให้อยู่ ยายการไม่พร้อมไม่มีกำลังใจจะทำอะไรเลยตอนนี้ ห่วงน้องห่วงน้องชายอย่างเดียว จน รอฟังข่าวจนน้องชายยายการหายดีขึ้นนั่นแหละยายการถึงจะมีกำลังใจจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ